สวัสดีครับพบกับช่างบาสเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับมาดู อันนี้โปรเจกต์ที่ผมซุ่มทำนะครับไม่ได้บอกไม่ได้ลงอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่า ทำมาน่าจะประมาณ2 เดือนนะครับอ่ะรีวิวเลยนะครับ อันนี้เป็นโซนิกสตาร์ทมือนะครับเครื่องกึ่งซิ่งเน้นใช้งานนะครับเป็นลูกเดิม oversize นะครับไซส์150นะครับแต่ว่าเครื่อง ทำให้ใหม่นะครับแข็งเครื่องอะไรยิงสายน้ำให้ใหม่นะครับฝาเครื่องทำสี powder coat โครงสีระบบ 2K นะครับไล่น็อตทองอะไรให้ ทุกจุดนะครับที่เป็นจุด ที่จำเป็นต้องไล่นะครับพูดง่ายๆก็คือจุด ที่มันจำเป็นต้องไล่จุดที่ไม่อับสายตาไม่อะไรนะครับนี่นะครับ พูดง่ายๆคือรายละเอียดและรายละเอียดภายนอกนะครับ คืออะไรเบิกให้ใหม่เยอะนะครับคันนี้ทุ่มไปเยอะนะ ก็มีตั้งแต่ชุดล้อเอสตองหน้าหลังดุมอะไรแล้วก็ยางเบิกให้ใหม่นะครับพูดง่ายๆยกเซตใหม่นะครับ สวิงอาร์ม ก็เป็น เอเชียโปรดักนะครับทรงเอเชียโปรดักระบบเบรกก็ใหม่นะครับเกียร์โยงคอท่ออะไรใหม่ เป็นท่อแท้นะครับฮอนด้านะครับทำเป็น จุก3รูนะครับ ล้อเอสตองนะครับแค่ล้อก็หมดไปเยอะแล้วครับนะ แล้วก็สวิงอาร์มนะครับ ชุดสีไม่ต้องห่วงเบิกให้ใหม่ยกเซตนะครับไฟหน้าไฟหลังไฟท้ายเรือนใหม่ ตัวนี้สวิตช์กุญแจแล้วก็ส่วนมือเบรกมือคลัตช์นะเป็น มือสองนะครับโมกิล่านะครับมันเป็นของ ที่ใช้งานได้ดีนะครับไม่ใช่ของก๊อปไม่อะไรนะครับโมกิล่าแท้นะครับก็ใส่ลงไปนะครับเบรกหน้าอะไรก็ยกระบบให้ใหม่ สายเบิกให้ใหม่ ปั๊ม110 CNC นะครับแล้วก็จานหน้าก็เบิกใหม่เยอะนะครับตอนนี้ เบิกใหม่เยอะไล่ไม่หมด นี่ก็เบิกใหม่แต่บางคนหลัง พวกชุด อะไรล่ะขาแตะเกียร์อะไรเบิกให้ใหม่หมดนะครับเยอะอยู่นะครับโช้คหลังเป็นซับแทงนะครับ YSS นะครับ มานี้นะครับคันนี้ ประกับสวิตช์ก็เป็นสวิตช์ของ CBR นะครับสวิตช์สตาร์ทนะครับ ทรงหล่อๆสวยๆเลี่ยมๆครับไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะครับดูรถเลย นี่นะครับ เลี่ยมๆครับชุดสีไม่ต้องห่วงครับ เบิกให้ใหม่หมดพวกชิ้นดำชิ้นอะไร หม้อน้ำเป็นแท้นะครับแท้ CBR ติดรถนะครับอันนี้ไม่ใช่ของเทียมนะเบิกไม่ได้เบิกนะครับ หามานะครับ ก็คือของแท้มันจะหนานะครับ ขอท่ออะไรก็เบิกให้ใหม่อยู่แล้วนะครับนะครับ ดูสภาพนะครับสีโครงสีฝาเครื่องนะครับ พวกซีลปั๊มนงปั๊มน้ำอะไรใหม่หมดอยู่แล้วนะครับ เครื่องยิงทรายขนาดนี้นะครับ ฝาเฟืออะไรก็คืออะไรแท้ทั้งหมดนะครับลูกก็แท้ แบตก็เบิกใหม่ อ่ะมาฟังเสียงเลย อันนี้ไล่คาบูเอ็นโปนะครับ ก็โช้คไม่มีโช้คจะเป็นโช้คแบบดึงอยู่ข้างใต้คาบูครับเพราะว่าระบบน้ำมันไล่ให้ดีแล้วรถเครื่องซิ่งนะครับไล่คาบูสองจังหวะโช้คจะซ่อนไว้นะครับไม่จำเป็นไม่ใช้นะครับเพราะว่า จะใช้ก็ต่อเมื่อน้ำมันหมดถังถึงน้ำมันหมดถังมันก็ลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าระบบน้ำมันทำใหม่อยู่แล้วนะครับไม่เป็นไร แต่ไม่ดังนะครับ แต่พังแต่ว่ามีสายลอยอะไรให้ครบนะครับระบบไฟอะไรต่างๆติดครบนะครับ ฟังเสียงเลย สตาร์ทง่ายนะครับ ไฟต่ำไฟสูงติดเหมือนเดิมไฟเลี้ยวติด ลงนวงหน่อย ไฟท้ายติดไฟเบรกติด ทรงรถประมาณนี้นะครับ อัตราเร่งดีมากครับสนุกมากบอกเลย เครื่องเย็น ไม่ได้วอร์มเครื่อง แต่ว่าอัตราเร่งดีนะครับเวลาขับ ว่าไล่คาบูให้ เน้นไหลๆนะครับ เน้นประหยัดประหยัดหน่อยโอเคครับ เครื่องเงียบๆเงียบกริบ มาละ ประมาณนี้ครับ สวยๆไม่รู้จะอธิบายอะไรมาก หมดเยอะคันนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ